PlayStation 5 จะพ่ายแพ้ Nintendo Switch 2 ใช่ไหม สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 3 เมษายนแล้วนะครับ แล้วก็ผ่านพ้นไปแล้วกับการเปิดเผยในเรื่องของตัวการทำงาน Nintendo Switch 2 และก็ตัวซอฟต์แวร์ในบางส่วนนะครับ เมื่อช่วงวานที่ค่ำคืนวานที่ผ่านมาเวลา 2 ทุ่มนะครับ ผมเองก็ลงพื้นที่เข้าไปเก็บตัวบรรยากาศ และก็ความรู้สึกต่างๆ ที่เราเองได้เข้าไปร่วมงานกับแฟนๆของทางฝั่งปูนินที่สยามพารากอนมาด้วยนะครับ และก็ต้องบอกเลยว่าในตัวงานนี้ทำให้ผมเองนั้นได้รับรู้ความรู้สึกหลากหลายแง่มุม หลากหลาย ความคิดเห็นนะครับที่มันเกิดขึ้นในตลอดช่วงเวลาที่ตัวงานนี้กำลังดำเนินอยู่นะครับ ก็บอกได้เลยว่าถ้าจะมาพูดกันในตัวคลิปนี้นะครับ มันก็คงจะไม่หมดภายในชั่วโมงหรือว่า 2 ชั่วโมงอย่างแน่นอนนะครับ เพราะมันสามารถแตกออกไปอีกได้หลากหลายมุมมองหลากหลายประเด็นนะครับ แต่ในวันนี้กับตัวคลิปนี้ก็ขอประเดิมด้วยกับคู่รักคู่แค้น PlayStation 5 กันเลยนะครับ ที่ตอนนี้ทาง Sony เองก็เหมือนกับกำลังหลีกทางให้กับทางฝั่งปูนินได้เฉิดฉายในช่วงเดือนเมษายนนี้อย่างเต็มที่หรือเปล่านะครับก็เหมือนกับ น้ำเชี่ยวอย่าเอาอะไรไปขวางอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ทำให้ผมเองก็หยิบในเรื่องของตัวประเด็น หรือว่ามุมมองตัวนี้แหละเอามาบอกกล่าว หรือว่าเอามาพูดคุยเอามาแชร์กับเพื่อนๆกันนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับที่ผมเข้าไปในตัวงานนะครับ Nintendo ที่สยามพารากอนนะครับที่ช็อป Nintendo ก็ต้องบอกเลยนะครับ ผมเองค่อนข้างที่จะต้องมีการสวิตช์ปรับเปลี่ยนโหมด มุมมองหรือว่าความรู้สึกนะครับ ออกเป็น 2 โหมดไปไปมามานะครับ ก็คือโหมดหนึ่งก็คือเราเองจะเข้าไปในฐานะของแฟนๆของทางฝั่งปูนินเลยนะครับ เพราะอย่าลืมว่าพวกเราเองทุกคนนะครับ ผมก็เชื่อว่าถ้าคุณคือเกมเมอร์ก็คงจะมีความทรงจำดีๆกับทาง Nintendo มาตั้งแต่ในวัยเยาว์จนมาถึงปัจจุบันกับ Nintendo Switch ตัวรุ่นแรกใช่ไหมครับ ผมก็จะไปในโหมดของตัวเราเองคือ fanboy ของทางฝั่ง Nintendo เลยนะครับ แต่ ผมเองก็จะต้องสวิตช์ไปอีกมุมมองหนึ่ง นั่นก็คือหรือว่าความรู้สึกหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเราไปในฐานะของ fanboy PlayStation ผมไปแบบนั้นเลยนะครับ ผมไปแบบนั้นเลยเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าในตลาดตอนนี้ในทางฝั่งคอนโซลก็คงมีเพียงแค่ 2 เจ้าหลักๆแล้วนะครับ ผมขอตัดของทางฝั่ง Microsoft กับตัว Xbox ออกไปเลยนะครับ ก็เหลือเพียงแค่ PlayStation กับ Nintendo นะครับ ที่พอที่จะพอฟัดพอเหวี่ยงกันอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับ ตอนที่ผมเดินเข้าไป ผมก็จะอยู่ในโหมดของเราคือแฟนของทาง Nintendo นะครับ โอ้โห ได้รับเสียงตบไม้ปรบมือหลังจากตัวงานเริ่มขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็ความรู้สึก โอ้โห รู้สึกปลื้มปิตินะครับ กับการรอคอยมาอย่างยาวนานนะครับ ในที่สุดก็ถึงวันนี้สักทีนะครับ แต่พอตัวเกมต่างๆ เริ่มที่จะปล่อยออกมาให้เราได้เห็นขึ้น ผมก็ต้องสวิตช์นะครับ กลับไปเป็นโหมดของ fanboy ของทางฝั่ง PlayStation อย่างทันทีเลยนะครับกับในยุคปัจจุบันกับ PlayStation 5 ก็เรียกว่าเข้าไปปุ๊บพอเปลี่ยนสวิตช์เป็น PlayStation เนี่ยปึ้ง เหมือนกับทุกคนเนี่ย เป็นแฟนปูนินลายล้อมอยู่เต็มไปหมดเลยนะเราเองคือ PlayStation นะครับผมเองคือ PlayStation และตัวค่อนข้างที่จะใหญ่ นะครับใหญ่เลยเพราะว่าประสิทธิภาพของตัวเครื่องประสิทธิภาพของตัวซอฟต์แวร์ต่างๆมันเหนือชั้นนะครับในแง่เรื่องของตัวประสิทธิภาพเรื่องของตัวกราฟิกต่างๆนะครับอย่าง ที่จะเอามาเทียบกันไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับไปแบบตัวใหญ่ความรู้สึกตอนนั้นเลยนะครับแต่พอตัวเกมอย่าง Mario Kart นะครับตัวภาค World นะครับปล่อยออกมาในช่วงแรกๆผมก็ว่าก็งั้นๆนะครับภาพกราฟิก สวยไหมสวยนะครับชัดขึ้นไหมชัดขึ้น ก็อาจจะนิดๆนะครับแต่พอตัวเกม Mario Kart เนี่ยได้ดำเนินไปเรื่อยๆโอ้โหเสียงตบมือเสียงเกรียวกราวของเหล่าแฟนๆนะครับที่บอกว่าแบบนี้แบบนี้นะครับแล้วว้าวว้าวต่อไปเรื่อยๆเพราะตัวเกม Mario World Mario Kart ตัวภาค World เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะครับนานเป็นพิเศษเลยนะครับแล้วก็ได้เห็นในเรื่องของตัวระบบ gameplay ต่างๆนะครับเรื่องของการใช้ตัวระบบ Ecosystem นะครับระบบออนไลน์ต่างๆของทาง Nintendo มากขึ้นมากขึ้นเพราะว่าโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะเรียกว่าผมคิดไว้ตอนนั้น Nintendo นะ Nintendo Switch 2 ปล่อยเพียงแค่ตัวเกมนี้เกมเดียวตลอดทั้งปีเนี่ยผมเชื่อว่า Nintendo Switch 2 ยังขายดีแบบระเบิดเถิดเทิงเลยไม่ต้องมีเกมอะไรเลยนะ ตัวผมก็เริ่มที่จะเล็กลงนิดนึงนะครับแต่ยังไม่มากเราก็มองว่า เฉยๆแต่เมื่อ ทางเจ้าหน้าที่นะครับจะปรับ resolution ความละเอียดของทางการรับชมทาง YouTube ใช่ไหมครับเลื่อนไปเห็นมีความละเอียดระดับ 4K โผล่ขึ้นมา ตอนนั้นแหละผมแบบเฮ้ย แสดงว่าตัวเกมที่กำลังปล่อย footage อยู่ในตัวงานนี้มันจะต้องมีความละเอียดในระดับ 4K บางส่วนบางแง่มุมอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็เลยคิดไปได้เลยว่ามันน่าจะมาแน่กับตัวความละเอียดระดับ 4K แต่ก็ชแวบขึ้นมามันจะมา 4K ในแบบตัวเครื่องเล่นเกมพกพาเลยเหรอถ้ามันมาในเครื่องเล่นเกมพกพาเลยโอ้โหเรียกว่าว้าวช็อกโลกกันเลยทีเดียวนะครับกับตัวประสิทธิภาพที่เราก็มองว่ามันน่าจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากใช่ไหมครับในเรื่องของตัวหน่วยประมวลผลแล้วก็ในเรื่องของตัวการทำงานต่างๆถ้ามันเป็นแบบนั้นมันฉีกหน้าในทางฝั่งเครื่องเล่นเกมพกพา PC Handheld อีกหลายๆแบรนด์เลยนะครับก็เลยมองว่าเอ๊ะมันน่าจะต้องมีเงื่อนไขอะไรพิเศษหรือเปล่าแต่พอ เราได้เห็นในเรื่องของหลักการทำงานกับความละเอียดระดับ 4K นะครับนั่นก็คือต้องทำการเสียบเจ้าตัว docking เข้าไปด้วย อันนี้ก็เข้าใจได้นะครับแต่พอมาเห็นในเรื่องของตัวสเปค ของการเล่นเกมแบบในโหมดพกพานะครับที่มันสามารถเล่นได้สูงถึง120 เฟรมกันเลยทีเดียว ผมเองก็ว้าวเลยนะครับกับความละเอียดระดับ Full HD นะครับก็ถือว่า แบบนี้ จากตัวที่เริ่ม เล็กลงนิดนึงก็เริ่มเล็กลงมามากขึ้น <laughs> มากขึ้นแล้วนะตอนนี้นะครับน่าจะเหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวแล้วโอ้โหถ้าสเปคทางฝั่งปูนินทำได้ระดับนี้ ผมยกนิ้วให้เลย นะครับยกนิ้วให้เลยจริงๆพอตัว งานดำเนินไปเรื่อยๆเริ่มที่จะเห็นสิ่งที่เราคาดที่ผมเองก็คาดเอาไว้นะครับว่าตัวเกมต่างๆมันจะต้องขนทัพมาเป็นกระบงมาเป็นเข่งอย่างแน่นอนนะครับเพราะอย่าลืมว่าในเมื่อเรื่องของตัวสเปคประสิทธิภาพของตัว Nintendo Switch 2 นั้นมันมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นมากกว่าตัว Nintendo Switch ตัวรุ่นแรกนะครับมันก็จะทำให้ตัวเกมต่างๆที่เคยโลดเล่นตัวแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับอย่างตัว PlayStation 4 PlayStation 5 หรือว่าจะเป็นตัว Xbox Series นะครับที่มันไม่เคยจะสามารถนำมาโลดเล่นบนตัว Nintendo Switch ตัวรุ่นแรกได้เพราะในเรื่องของการขั้นตอนการ Optimize ต่างๆมันอาจจะเป็นภาระหรือว่ากินระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานนะครับมันก็จะทำให้การพัฒนาตรงส่วนนั้นทำได้ง่ายมากขึ้น โอ้โห พอเริ่มเข้าสู่โหมดของตัวเกมค่าย Third Party ต่างๆเริ่มที่จะมีการ present เริ่มที่จะปล่อยผลงานโอ้โห ผมบอกว่ามันมาแล้ว
มึงจะมา
นะครับมันมาแล้วจริงๆนะครับหรือว่าจะเป็นตัวเกม Exclusive นะครับของทางค่าย From Software นะครับที่จะทำให้กับ Nintendo Switch 2 เข้าไปอีกนะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของตัวเกมอย่างเกมเก่านะครับแต่ก็สร้างความฮือฮาอย่าง Elden Ring นะครับหรือจะเป็น Cyberpunk โอ้โห พอตอนนั้นแหละออกมา จากที่ผมเนี่ย สวิตช์อยู่ในโหมดของ fanboy PlayStation ตอนนั้นตัวผมเนี่ย เล็ก เล็กลงเลย นะครับเล็กลงเลย เล็กลงแบบ อย่าง ชัดเจนนะครับเพราะเรามองว่าโอ้โห ตัวซอฟต์แวร์ที่มันมากขนาดนี้ประสิทธิภาพของตัวเครื่องที่เล่นได้ทั้ง2รูปแบบนะครับจะแบบเสียบ docking นะครับในบางเกมนะครับก็อาจจะ run ไปได้ถึงระดับ 4K 60 เฟรมนะครับถ้าเล่นในตัวโหมดพกพานะครับอย่างน้อย Full HD ระดับของตัว frame rate อยู่ใน 60 ต่ำๆอย่างแน่นอนนะครับคิดเอาไว้แบบนั้นนะ หรือถ้าเป็นการ Optimize ที่ดีเลยก็สามารถรีดไปได้ถึง120 เฟรมใช่ไหมแค่นั้นแหละ ผมก็มองเลยว่า อาจจะเพลี่ยงพล้ำได้เลยกับในตัว Generation นี้นะครับของทางฝั่ง PlayStation 5 ถ้าวันที่ทาง Nintendo Switch 2 วางจำหน่าย ในวันที่ 5 มิถุนายนใช่ไหมครับ อีกประมาณเกือบๆ2 เดือน แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์เกมต่างๆ เริ่มที่จะขนทัพทยอยใส่เข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งอันนี้แหละก็ถือว่าเป็นความรู้สึกที่เอามาพูดคุยนะครับกับเพื่อนๆ แล้วก็เอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ เพื่อนๆก็เข้ามา แลกเปลี่ยนกับความรู้สึกหลังจากที่ดูตัวงาน Nintendo นะครับที่เปิดเผยข้อมูล Nintendo Switch 2 เมื่อช่วง 2 ทุ่มทางออนไลน์กันได้นะครับกันได้ในตัวคลิปนี้นะครับ แต่อาจจะอารมณ์ความรู้สึกอาจจะไม่เหมือนผมสักทีเดียว เพราะผมนั้นอยู่ในตัวสถานการณ์ ที่เรียกว่ามีแฟนๆของทางฝั่งปูนิน เกือบจะ 99% แหละนะครับกับความรู้สึกตรงตัวคลิปนี้ นะครับ ก็เรียกว่า นายแน่มาก Nintendo นะครับก็ต้องรอดูกันว่าทาง PlayStation นะครับจะทำการปรับเปลี่ยนหรือทำการแก้เกมยังไง เมื่อตัวไพ่นี้ของทาง Nintendo Switch 2 ได้ทำการเปิดออกมาให้กับ PlayStation ได้เห็นกันแล้วนะครับกับศึกของวงการวิดีโอเกมคอนโซลนะครับว่าในทิศทางต่อไปทาง PlayStation จะ งัดกลยุทธ์ตัวไหนออกมา แต่ผมก็เห็นแล้วนะครับว่าทาง PlayStation ก็แพลมๆมาเหมือนกันนะที่จะพร้อมสู้ศึกนี้นะครับกับ Nintendo Switch 2 นะครับก็เรียกว่ามีการเตรียมความพร้อมมาในระดับหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันในมุมนั้นนะครับสำหรับในตัวคลิปนี้ก็เรียกว่าเป็นความรู้สึก นะครับที่ผมสวิตช์โหมดไปในทางฝั่งของแฟน PlayStation ที่เข้าไปในตัวงานของแฟน Nintendo นะครับเดี๋ยวในตัวคลิปต่อไปก็จะสวิตช์โหมดที่เราเข้าไป ว่าเราเองก็คือหนึ่งในแฟนของ Nintendo นะครับกับการที่เล่นตัว Nintendo Switch ตัวรุ่นแรกอยู่ เมื่อเห็น Nintendo Switch 2 รู้สึกยังไงบ้างกับความรู้สึกของผมนะครับโอเคครับสำหรับในตัววันนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆกันประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปรับรองยังพูดได้อีกยาว จนเกือบๆจะถึงตัว วันวางจำหน่าย Nintendo Switch 2 ในเดือนมิถุนายนกันเลยทีเดียวนะครับโอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ